สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทย ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไทยสร้างรถไฟมาจอดถึงชายแดนอรัญญประเทศแล้ว แต่ฝั่งกัมพูชานั้นยังไม่ยอมเปิดการเดินรถเพื่อเชื่อมต่ออย่างเต็มรูปแบบ ระบบโลจิสติกส์ค่อนข้างแย่มาก ทุกวันนี้น่ะคนกัมพูชาที่จะเดินทางเข้ามาทำงานฝั่งไทย ต้องนั่งรถหรือเดินข้ามมาขึ้นรถฝั่งไทยเท่านั้น คือสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ต่างจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสปป.ลาว ที่รถไฟไทยนั้นสามารถเชื่อมถึงกัน และเขาก็สามารถนั่งรถไฟมาหาเราได้ มีเงินสร้างด่านชายแดนใหม่ แต่ไม่มีเงินสร้างสถานีรถไฟระหว่างประเทศ ทุกวันนี้น่ะสถานีรถไฟเมืองปอยเปตแย่มาก เปิดเดินรถแค่สถานีเดียว ยังทำไม่ได้ คนน่ะเดือดร้อนคือประชาชน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ด่านดูดเงินคนไทย ค่าหัวเข้าไปน่ะอย่างต่ำ100 ต่อคน ต่อวัน คนไทยเข้าไปทำงานไปทำธุระกี่พันคน รายได้ต่อวันน่ะเท่าไหร่ลองคิดเอา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทำไมถึงอยากไปเชื่อม อยากติดต่อ อยากเป็นมิตรกับประเทศนี้ แอดอธิบายหน่อย เป็นความรู้ ทั้งที่มันนั้นเป็นประเทศยากจน ไม่น่า จะเป็นคู่ค้ารายสำคัญ ไม่น่ามีความสำคัญกับการลงทุนขนาดนั้น ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันคือการพัฒนาประเทศระบบขนส่ง Logistics and Development ต่อให้มันไม่สร้างทุกวันนี้น่ะด่านชายแดนคนที่ก็ทะลักเหมือนเดิมน่ะการพัฒนาประเทศทำให้คนเดินทางลำบากน้อยลง เด็กผู้สูงอายุคนชรา คนท้อง น้ำหนักจากสัมภาระที่แบกไปมา หรือถ้าเรานั้นไม่อยาก นำเข้าสินค้าเขมร เราสามารถส่งออกสินค้าไปขายได้ กลุ่มทุนที่ไปปักหลักที่เขมรมีเยอะมาก ร้านอาหารไทย ร้านสะดวกซื้อ ห้างสรรพสินค้า สินค้าแบรนด์ไทยที่นำเข้าจากประเทศไทย เครื่องบินไม่ตอบโจทย์ ไม่ได้มีสนามบินทุกจังหวัด รถไฟคือทางเลือก ภาพรวมประเทศน่ะมันอาจจะดูยากจน แต่การค้าแบบ SME หลักพัน หลักหมื่นบาทมันมีค่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แล้วบอกจะสร้างรถไฟ รถไฟธรรมดา รางธรรมดาน่ะยังไม่พัฒนา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดีแล้ว สร้างกำแพงทับชายแดนไปเลย สุดเขตเส้นทางประเทศไทย จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางรถไฟไปเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เส้นทางรถไฟตั้งแต่พระตะบองมายังปอยเปตเส้นทางเป็นอย่างไรบ้างครับ ทางกัมพูชาน่ะมีการปรับปรุงเส้นทางรถไฟช่วงนี้แล้วหรือยังครับ ส่วนเส้นทางช่วงพนมเปญมาพระตะบองน่ะน่าจะปรับปรุงทางแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ แฮกเกอร์กัมพูชาไล่สอยเว็บไทยโดนหมด ภาครัฐธนาคารเอกชน ไม่พอใจไทยสร้างวัดเลียนแบบนครวัด ศูนย์ TTC CERT หรือ Thailand Telecom Communication Sector CERT ตรวจพบข้อมูลจาก Channel บน Telegram จำนวนหลายกลุ่มคาดว่าเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ประเภท Hacktivist จากประเทศกัมพูชา ได้แก่ Anonymous Cambodia Consec Cyber Skeleton และ NDT Sec เป็นต้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า จริงๆ คือหน้าเว็บหน่วยงานไทยมันห่วยแตกอยู่แล้ว แต่เด็กนักศึกษาแม่งก็แฮกได้ละ แถมข้อมูลสำคัญสำคัญของคนไทยก็โดนแฮกไปนานเป็นชาติแล้ว ไปหาได้ตามเว็บขายข้อมูลใต้ดินนะ ไม่ต้องเสียเวลาแฮกเองละ ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรเพิ่งมีเน็ตใช้เอง มีปัญญาที่ไหน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เว็บหน่วยงานข้อมูลอะไร ไม่มีหรอกครับ มีแต่รูปถ่ายหน้าน่ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่ละคนน่ะโง่ขนาดนั้นเชื่อได้เหรอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พร้อม donate ให้แฮกเกอร์ไทยโจมตีเขมรครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ามีข่าวเขมรแฮกด้าน M4 ชิวๆเป็นร้อยครั้ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ข้ออ้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า2 ทุ่มก็ตัดไฟหมดทั้งเมืองแล้ว จะเอาเวลาที่ไหนมาแฮกจ๊ะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าคิดว่าตัวเองมีแฮกเกอร์คนเดียวนะ ระวังข้อมูลทั้งประเทศจะรั่ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า วันนี้มันยังเป็นเด็กน้อยบนโลกไซเบอร์ ถ้าวันหน้ามันเป็นผู้ใหญ่ มันจะเลวได้ขนาดไหน เหม็นเลวได้เฮ่จริงๆ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องแฮกหรอก เว็บราชการไทยน่ะมันไม่ได้เรื่องอยู่แล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แฮกเกอร์เขาสู้เซียนเกมไทยได้เหรอครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าว้ายตายแล้ว เว็บไทยกากขนาดนั้นเชียว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าผมเป็นแฮกเกอร์เขมร ผมนั้นจะแฮกบัญชีธนาคารของฮุนเซนเอาเงินมาเที่ยวให้หมดถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าประเทศมันเจ้าแห่งสแกมเมอร์นะครับ ที่มาหลอกคนชาติอื่นรวมทั้งไทยมาจากประเทศมัน ถึงแม้เน็ตเพิ่งเข้าน่ะแต่มันมีบางพวกที่พอจะรู้ช่องทางพวกนี้ครับ อย่างคนที่ประเทศมันไม่ใช่ว่ามีความรู้ในประเทศมันจะอาศัยอยู่ต่างประเทศก็มีนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจริงหรือ ออกจากกำแพงได้ด้วยหรือถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าข้ออ้างน่ะพวกโจรขอทานความคืบหน้านักสู้เขมรวอนอย่าเหมารวมหลังกัมพูชาเคลมมวยไทย ทำให้ไร้ไฟชก3เดือนกว่า กาก้าแปะมินบุรีนักสู้เขมรวอนแฟนๆอย่าเหมารวมหลังเคยยอมรับว่ากัมพูชาเคลมมวยไทยปัจจุบันไร้ไฟชก3เดือนกว่าแล้ว5 กรกฎาคม 2566 ความเคลื่อนไหวของมวยไทยกับกุนขแมร์ที่มีประเด็นในช่วงก่อนศึกซีเกม 2023 หลังจากเขมรจัดการบรรจุกุนขแมร์ลงแทนทั้งที่ก่อนหน้านี้มวยไทยคือกีฬาที่ได้บรรจุแข่งขันมาตลอดทำเอาทีมชาติไทยไม่ส่งแข่งขันโดยผลกระทบในเรื่องนี้กลายเป็นวงกว้างเพราะโปรโมเตอร์มวยไทยไม่จัดรายการให้นักมวยชาวกัมพูชาในไทยนั้นขึ้นชกแบบเดิมหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบก็คือกาก้าแปะมีนบุรีนักชกมวยไทยสัญชาติเขมรที่เดินทางมาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่วัยเยาว์ ปัจจุบันไร้ไฟชกมานานกว่า3เดือนแล้ว ล่าสุดออกโรงให้สัมภาษณ์กับเพจ Facebook มวยสด .com ถึงประเด็นดังกล่าวว่าผมไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นน่ะเป็นกระแสก็เป็นกันไปเราเป็นนักมวยเราไม่น่าเกี่ยวตอนนั้นก็เฉยๆตอนแรกก็ได้ขึ้นชกหลังๆน่ะก็คิดว่าอาจจะไม่ได้ชกแค่เดือนเดียวแต่ที่ไหนได้ ล่อไป3เดือนกว่าแล้ว มาดูถูกอะไรนักมวยคนที่ไม่รู้เรื่องด้วย ผมมีลูกมีเมียถ้าผมไม่ชกจะเอาไรายได้มาจากไหน ไหนจะค่าห้องค่านมค่าผ้าอ้อมของลูกอีกแรกๆมาน่ะมีกระแสใส่แต่ผมน่ะไม่ได้ตอบโต้ก็เฉยๆ ด้วยความที่เรานั้นเป็นนักมวยไม่อยากไปก้าวร้าวแต่สุดท้ายไม่ไหวก็เลยออกมาโพสต์ออกมาโต้ตอบเพราะไม่ไหวอึดอัดมากคือน้าแปะน่ะบอกผมว่า ไปโต้ตอบทำไมผมเลยบอกว่าผมไม่ไหว ผมน่ะเงียบมาตลอดเลย จนมันลามปามจนถึงผมมันไม่ไหวจริงๆ ผมน่ะเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ต้องหากินหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว อย่าเอาผมไปเหมารวมกับกระแสเลยครับ ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า กัมพูชาแค่ใช้เรื่องนี้เบี่ยงเบนประเด็นการเมืองที่จับหัวหน้าฝ่ายค้านขังคุกเฉยๆน่ะ หมดเรื่องเขาก็ทิ้งนักมวยที่ แห่ไปกุนขแมร์น่าจะโดนทิ้งหลังหมดอีเวนต์การเมือง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คุณต้องบอกประเทศคุณว่าให้หยุดแล้วขอโทษคนไทย เพราะพวกคุณนั่นน่ะตั้งประเด็นมาทางนั้นเลย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าเห็นใจคนประเทศนี้ครับ ปากแซบมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนนี้ทัศนคติดีครับ ผมเคยดูเขาให้สัมภาษณ์ เขาต้องหาเงินเลี้ยงลูกเมียชาวไทย เขาเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้โอกาสเขาเถอะครับ ถึงผมนั้นจะไม่ชอบเขมรที่แซะคนไทย แต่เรานั้นก็ต้องแยกแยะนะครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็เรียนมวยน่ะไม่รู้จักอดกลั้น ก็ตามสภาพ อย่าร้องกลับไปต่อยที่กัมพูชาเลยนะ เห็นว่ากำลังบูมน่ะด้านความโกง หรือค่าตัวน่ะมันน้อย เลยไม่ไป มีสติหน่อย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ